จากละครเรื่องพรหมลิขิตที่เราจะดำเนินเรื่องหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันแล้วในอีก 10 ปีต่อมาค่ะน้องอาร์ตลองมาดูความรักนะคะของทั้งคู่ในรูปแบบใหม่ตามแบบฉบับของห้องชบานะคะ
ครับผมสำหรับการแสดงในชุดต่อไปนะครับ ลูกศิษย์ของเราจะโตขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับนั่นก็คือประถมศึกษาชั้นปีที่1นั่นเองนะครับ
มาเลยลูกมาเลยค่ะ
เริ่มต้นจากห้องแรกห้องชบาครับนี่คือบรรยากาศของบ้านเรือนไทย
ใช่ค่ะ ค่ะเป็น Destiny 10 Year After นะคะพรหมลิขิต 10 ปีต่อมาค่ะ
จะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนแล้วก็สนุกสนานขนาดไหนเรามาชมกันดีกว่านะครับว่าพ่อฤทธิ์พ่อเลืองแม่พุทธตาล
ค่ะ
ใครจะรับบทบาทไหนกันบ้าง
ขอ แล้วก็ถ่ายภาพให้ทันนะคะเพราะว่าชุดนี้ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องจับตาดูให้ดีนะคะว่าลูกจะไปทางทิศไหนนะคะถ้าถ่ายคลิปได้ก็บันทึกไว้เลยค่ะ
ครับผม
อำนวยการฝึกซ้อมโดยคุณน้อยมัทุรสนะคะและฝึกซ้อมโดยคุณครูต้นจักริดค่ะ
และตอนนี้นะครับถึงเวลาที่นำพาทุกท่านย้อนอดีตไปถึง Destiny 10 Year After พรหมลิขิตอีก10
After
ปีต่อมา
ขอเชิญรับชมเลยค่ะ
จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักเธอนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าความรักแท้นั้นมีจริง
ไม่ดึกไม่ดึกเที่ยงคืนกลับ แล้วที่สงสารไอ้จีไหลยังไง พี่ก็แค่เลื่อนหา และนี่กินเหล้าจะทำได้ ก็เข้าสังคม
และพี่จะเอาจะได้
หัวเคยหนุนหัวตอนนี้เอะอะเธอก็ชอบชุนหัวถามเรามาบ้านเธอก็บอกสุหัวแต่พอไปกินนอกบ้านเธอจะขุดหลุมหัวถึงหัวโดนหลุมหัวพอเรียกพี่เธอก็ชอบหลุมหัวแต่พอไปกินโอ๊ะป้าเธอจะเท้าถึงหัวไปให้เขาหมดเธอจะตามถึงตัวตัวมัง MVP เธอเป็นอะไรมาคุยกันดีดีเดาใจโคเธอมันจะเป็นปีปีพอไม่พอใจก็ตีตีตีอันนั้นไม่ดีโน่นไม่ดีวิ่งจนจะครึ่ง40ดีกรีบางทีปวดหัวแต่ปวดหัวหนูอยากกินดีดีพี
ไม่เคยจะตรงเวลานัดมากี่ทีทุกทีก็สายเบื่อจะตายแย่ผู้ชายสักกันละสิมันเกิดจะต้องไม่จำเข้าใจทุกวันที่ไม่ที พอสักทีสักทีจะเป็นอย่างนี้ที่ต้องพอเว้ย
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดบ้านผมยังใส่หน้าเลยเมื่อตะกี้ทำไปทั้งสันใจ เมื่อตะกี้ทำไปทั้งสันใจ ใครๆก็ไม่รักผม ใครก็ไม่รักผม
แงนมองบนฟ้าอยากสบตาเจ้าดาวสักหน่อยแต่ทำไมเจ้าดาวดวงน้อยเจ้ากลับลอยลอยลอยไปไกลหลบตากันไม่เคยใส่ใจเจ้าใหญ่ทำตาริบหรี่เจ้าใหญ่ทำตาริบหรี่ ใครใครก็ไม่รักผมเลยปิดพัดลมแล้วไปเปิดแอร์อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแก อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแก แกไม่ชอบฉันรัก แกไม่ชอบฉันรักใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่มาเลย ไม่ถามซ้ำใจ ไม่ถามซ้ำใจ ใครก็ไม่รักผม ไม่รักผม ใครว่าน้องเจ้าชู้ น้องชอบ บ่ได้ บ่ได้เสียหายอู้กันอู้งาน อู้โทรศัพท์เพื่อนฝูงตึงนั้นมาใส่ความกันนึกว่าอู้ปัจจัย มาคนหูจักส่งยิ้มทักทายมาเคยใจง่ายเล่นหูเล่นตายังมาเนียนก็ละมันน้อยใจ บ่ใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวัน จะโดนไอ้ลูก บ่ใจปากนักมือไม้มันคันละระวังสักวันไปจะโดนการคอ จะอู้แหมก่อน ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายปวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ไม่นวดให้แน่ก็เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ อ้ายเอ้ยเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจจังใดบ่ฮู้ น้องอ้ายจ้า อ้ายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อ้ายคลำเบิ่ง ต้องกำลังเจ็บใจ โอ้แน่แน่
เปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มมันหวานไงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวรอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กัน แล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจะกิบกับตุ๊กตาอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันบอกไปไม่ทันใดไม่รู้ว่าเสียงอะไร ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกตุ๊กจิ้มก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตตุ๊กจิ้มก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
ขอทุกคนไปแอวเหนือ กับห้องป .1 กับป .1 ห้องชบา ควบคุมการฝึกซ้อมโดยครูน้อยมาธุรัตน์ ฝึกซ้อมการแสดงโดยครูต้นจักริดครับขอเสียงปรบมือ ว้าว มหกรรมแห่งความสุขสาธิตที่รัก Happy Festival
ถ้าเธอก็บอกให้ได้เจอคนในฝันงั้นก็ลองหันมาที่ฉัน ก็เพราะฉันคือคนนั้นไงคนที่ใครต่อใครก็ไม่มีทางจะเหมือนและไม่เคยเหมือนกันกับใคร อยู่รักกันใจตอนเธอไหมให้ฉันมาเพื่อเธอนะ baby จะมัวลังเลฉันคง say goodbye คำเตือนให้เธอได้จองก่อนจะสายสุดท้ายมันไม่เสียดายก็ไม่ทันนะเธอ คนในฝันเธอก็ฉันไงอย่าไปหาใครที่ไหนไกลหลุดมือไปคงต้องเสียใจไม่อยากให้เธอมาเสียดาย
วันนี้เหมือนพาทุกคนนะครับไปเที่ยวทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย
แต่ใจของฉันก็หาให้ได้แค่เธอ ฉันมาบอกเธอนะ baby ถ้ามัวลังเลฉันคงเสียจะตาย คำเตือนให้เธอรีบจองก่อนจะสายสุดท้ายมานั่งเสียดายก็ไม่ทันนะเธอ คนในฝันเธอก็ฉันไงอย่าไปหาใครที่ไหนไกลหลุดมือไปคงต้องเสียใจไม่อยากให้เธอมาเสียดายคนในฝันเธอก็ฉันไงเธอรักคนสวยที่จริงใจคนอื่นเขาแย่งกันแทบตายแต่ใจของฉันก็หาคนในฝันเธอก็ฉันไงอย่าไปหาใครที่ไหนไกลหลุดมือไปคงต้องเสียใจไม่อยากให้เธอมาเสียใจคนในฝันเธอก็ฉันไงเธอรักคนสวยที่จริงใจคนอื่นเขาแย่งกันแทบตายแต่ใจของฉันก็หาให้ได้แค่เธอ
ปีนี้ป .1 ห้องชบาจัดเต็ม ขอเสียงปรบมือให้กับป .1 ห้องชบาครับ ชื่อชุดการแสดง Destiny 10 Year After นะฮะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะปรบมือด้วย โอ้โห ตื่นเต้นทุกขั้นตอนทุกช็อตทุก ค่อยๆลงนะลูกค่อยๆลงนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ปกครองทุกท่าน